ฟาร์มเห็ดเป็นอีกกลุ่มการเกษตรที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีพลังงานทดแทนระดับชุมชนในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้อย่างเหมาะสม เริ่มตั้งแต่การนึ่งก้อนเห็ดเพื่อฆ่าเชื้อที่เปลี่ยนจากนึ่งในถัง สองร้อย ลิตร มาเป็นเตาไอน้ำประสิทธิภาพสูง สามารถลดการใช้ไม้ฟืนได้มากกว่า สองในสาม และในโรงเพาะเห็ดที่ต้องมีการควบคุมความชื้นและอุณหภูมิให้คงที่นั้น เครื่องฉีดพ่นละอองน้ำของที่นี่จะใช้ไฟฟ้าที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งไฟฟ้าที่ผลิตได้นี้บางส่วนจะนำมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ เพื่อใช้เป็นแสงสว่างสำหรับการเก็บเห็ดสดในตอนเช้ามืดอีกด้วย นอกจากนี้ในการแปรรูปเห็ดเป็นผลิตภัณฑ์นั้น ที่นี่จะใช้โรงอบพลังแสงอาทิตย์ ช่วยลดความชื้นของเห็ด และทำเห็ดทอดด้วยเตาที่ใช้ก๊าซชีวภาพจากมูลสุกรครับ